mookworranit วันนี้นะคะ มาค่อนข้างซีเรียสจริงจังนิดนึง มุกเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยคิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะ แต่มุกบอกเลยค่ะว่าไม่จริงค่ะ
ปรากฏว่าปลูกงอกงามมาก ก็เลยเป็นตั้งต้นมาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ ปลูกงอกงามมากจริง ๆ ค่ะ ดูข้างหลังคือแบบว่ามันสวยมากเลยอะค่ะ แล้วก็อย่างผักเนี่ยน่ากินมาก เวลากินผักที่ตัวเอง
ปลูกอ่ะ
ปลูกเนี่ยมัน feeling มันรู้สึกดีเนาะ
อ๋อนั่นน่ะสิเนาะอ๋อ
ผักสวยมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สดมากเลย
ผักเนียนกว่าหน้าเราอีกอะ สวัสดีค่ะ mookworranit วันนี้นะคะ มาค่อนข้างซีเรียสจริงจังนิดนึง วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอยู่ที่บนดาดฟ้าสูงๆใจกลางกรุงเทพกันค่ะ โหมองลงไปข้างล่างนะคะ เห็นแต่ตึกเห็นแต่รถ เคยสงสัยไหมคะว่าชีวิตคนเมืองที่เร่งรีบแบบเราเนี่ยกับปัญหาโลกร้อนที่กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อย่าง climate change จะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงคะยุคก่อนอุตสาหกรรม อุณหภูมิโลกเฉลี่ยเข้าใกล้ 1.5 องศาเซลเซียส แต่ในต้นปี 2025 นี้นะคะ มีบางช่วงที่อุณหภูมิได้สูงเกิน 1.5 เซลเซียสไปแล้วค่ะ มุกเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยคิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะ แต่มุกบอกเลยค่ะว่าไม่จริงค่ะ แค่เรื่องอาหารของเราเนี่ยก็ส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ต่อโลกได้แล้วค่ะ โดยเฉพาะขยะอาหารที่เรามองข้ามเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มุกจะพาทุกคนไปดูว่าฟาร์มบนดาดฟ้าจะช่วยลดโลกร้อนได้ยังไงค่ะ และทำไมการจัดการเศษอาหารถึงได้สำคัญกับ climate change ค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะพาทุกคนมาอยู่ที่สวนพอเพียงบนดาดฟ้าใจกลางเมืองเลยค่ะ ที่นี่นะคะทำให้มุกคิดถึงคำว่าความพอเพียงในแบบของคนเมืองยุคใหม่ได้เลย ที่ไม่ได้แค่ปลูกผักกินเอง แต่เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดการสร้างขยะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างยั่งยืนค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าใจกลางกรุงแบบนี้จะมีสวนผักที่เขียวชอุ่มขนาดนี้อยู่ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนู
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ พี่หนูนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งฟาร์มแห่งนี้นั่นเองค่ะ มุกอยากรู้มากเลยค่ะ ว่าไอเดียการทำฟาร์มบนดาดฟ้าเนี่ยมันเริ่มมาได้ยังไงค่ะ แล้วก็มันเป็น cellular urban farm อย่างที่เขาพูดมาเนี่ยมันคืออะไรคะ
ก็ต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงว่า
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใจกลางเมือง แล้วก็มีปัญหาเรื่องการจัดการขยะมาเยอะ เราทำงานกันเป็นกลุ่มเนาะโรงพยาบาลราชวิถีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคกลางเมืองมากๆ
นี่คือกลางเมืองมากจริงๆ
เราก็มีปัญหาเรื่องเดียวอะค่ะเรื่องกับขยะอยู่เต็มเมืองก็ไม่รู้จะทำไงโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าเนี่ยพอเขามีร้านอาหารเยอะๆเขาก็มีปัญหา เราก็มานั่งช่วยกันคิดแล้วก็หาทางที่จะช่วยแก้ปัญหาทีนี้ก็นั่งคุยกัน แล้วทีนี้ทางห้างเนี่ยมีพื้นที่บนดาดฟ้าในเมื่อมันไม่ค่อยมีคนมาจอดเขาก็ให้ที่เราใช้ดู
อ๋อ ตอนแรกก็คือเป็นแบบ
และที่จอดรถธรรมดา
โล่งๆเลย
ค่ะก็มาเราก็พยายามหาข้อมูลจนกระทั่งคิดว่า เราทำปุ๋ยอย่างเดียว ก็ทำเสร็จแล้วก็มีปัญหาอีกทำออกมาได้เยอะมากเลย แจกก็แล้ว ขายก็แล้ว กลายเป็นกองพะเนินเทินทึก
อืม
ปุ๋ยมันก็ดีเนาะเราทำอะไรดีอ่ะก็ปลูก่ผักไหมนี่ปลูกผักในเมืองก็ยาก
ใช่ ใช
น้ำเรื่องของดินเรื่องของอะไรมันก็พอดีเราเก็บปุ๋ยไว้นานมากพอจนกระทั่งหน้าตาของปุ๋ยมันกลายเป็นฮิวมัสเอ้ยถ้างั้นเราผสมดินนิดหน่อยแล้วก็มาปลูกไหมปรากฏว่าปลูกงอกงามมากก็เลยเป็นตั้งต้นมาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ ปลูกงอกงามมากจริงๆค่ะดูข้างหลังคือแบบว่ามันสวยมากเลยอะค่ะแล้วก็อย่างผักเนี่ยน่ากินมาก
ค่ะก็
ค่อนข้างแบบผิวเนียนแล้วฟูดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่เข้ามาได้เห็นผักเขาแบบมันเหมือนชื่นชุบชูใจเนาะแล้วก็มีความสุขที่จะได้กินผักสดๆผักออร์แกนิกสดๆคือแม้ว่าเราจะไม่ได้ใบประกาศอะไรก็ตามแต่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกระตาว่ามันเป็นการปลูกผักโดยที่ไม่ได้สารเคมีอะไรเลยมันเป็นฟาร์มอินทรีย์จริงๆมันก็เลยกลายเป็นเขามั่นใจที่จะมาซื้อผักจากเรา
อื ม ใช่ใช่
ก็พวกนี้ก็จะเป็นผัก Red Batavia นะคะแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น
อืม
Red Cos นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในจานสลัดของเราเราก็ไม่รู้ว่ามันคือผักชนิดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็อันนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ซึ่งกรอบๆอันนั้นเป็น butterhead พอมันโตสุดมันจะกลายเป็นดอกกุหลาบ
โอ้ยรู้สึกได้แรงบันดาลใจเลยจริงๆแล้วอะมันก็คือเริ่มต้นจากตัวเราก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
คือเริ่มต้นจากการแบบเก็บ อาหารเก็บเศษขยะที่จริงๆเราต้องไปทิ้งอยู่แล้วเราก็เอามาใช้ทำนั่นทำนี่เนาะและเราเนี่ยก็ไม่ต้องเดินทางไปซื้อผักที่ไกลๆด้วยใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
เราปลูกกินเองใกล้บ้านแบบนี้ช่วยลดการขนส่งหรือว่าฟู้ดไมล์ได้เลยก็คือแบบว่าดีทุกด้านเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของเราเนี่ยเป็นแบบเป็นมุมเล็กๆของเมืองที่ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนาะ แล้วก็เพิ่มต้นไม้นะคะนี่ก็แบบเป็นไอเดียเลย
เพิ่มพื้นที่สีเขียวในบ้านตัวเองนะคะแล้วก็กินได้ด้วยโหมันจะเจ๋งขนาดไหนเนาะ
ใช่ กินได้ด้วยถ้าแบบนี้ก็คือเป็นธุรกิจด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็อันนี้ถามส่วนตัวอาจจะไม่ได้มีอยู่ในสคริปต์เลยเหนื่อยไหมคะ
นะคะ ก็ทำอะไรก็เหนื่อยนะหนูเป็นนักแสดงก็เหนื่อย
<laughs> ก็เหนื่อยใช่ไหมคะคนละแบบแต่อันนี้คือ
คือรักด้วยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำแล้วเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นๆ45วันเราได้ผักกินอ่ะมันเป็นความสำเร็จที่โดพามีนมันเกิดขึ้นทันที
อื ม เออเนาะ
เนาะพอเราไปทำอย่างอื่นเราก็จะยิ่งรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วเวลากินผักที่ตัวเอง
ปลูกอ่ะ
ปลูกเนี่ยมัน feeling มันรู้สึกดีเนาะ
อ๋อนั่นน่ะสิเนาะโอ้
แต่ว่าวันนี้พี่หนูจะสาธิตวิธีการทำปุ๋ยให้กับมุกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปพาไปดูวิธีการเดี๋ยวจะให้
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันยากไหมคะ
ทำเรียนทำของเล่นที่ตอนเด็กๆอะค่ะเอาว่านู่นนั่นนี่เอานั่นมาใส่
ค่ะ อันนั้นมาใส่รวมกัน
เพียงแต่ต้องรู้นิดนึงว่าสูตรมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีก็ทำใหม่ข้างหน้าแค่นี้เองดูปล่อยให้โดพามีนมันหลั่งเรื่อยๆไงฮะทำใหม่มันก็สำเร็จสำเร็จใหม่ก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ไม่มีอะไรเครียด <laughs> ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราทำปุ๋ยกัน
ค่ะ ค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เขานะคะจะสาธิตการทำปุ๋ยให้เราดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรนะคะ
โจ๊กครับผม
พี่โจ๊กนะคะ พี่โจ๊กการทำปุ๋ยมันยากไหม
ไม่ได้ยากเลยครับ แต่ว่าจุดสำคัญคือจะต้องใส่ใจมันหน่อยในการดูแลเขา ก็หลักๆก็เราก็จะมีวัสดุก็คือเศษอาหารที่เหลือทิ้งจากบ้านจากฟาร์มนี่แหละครับแต่ว่าในบ้านคุณก็จะมีพวกเศษผักเศษผลไม้
โอเค เศษอาหารนะคะ
ครับแล้วก็ตัวขุยมะพร้าวครับ
ขุยมะพร้าว
ครับแล้วก็ตัวปุ๋ยคอกครับแล้วก็แค่เอามาผสมรวมกัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ในกล่องที่สามารถปิดฝาหรือว่าถ้าเกิดบ้านคุณไม่มีที่เก็บแบบหรือว่าต่างๆก็กล่องสัก20ลิตรก็พอแล้วครับ
อืม
แต่ว่าต้องคอยจุดสำคัญก็คือต้องคอยดูแลเขาในการที่เปิดมาดูเขาทุกๆ 3-4 วันครั้งเพื่อเช็คว่ามันแฉะไปไหมเพราะเวลามันย่อยเนี่ยพวกเศษผักมันมีน้ำในตัว
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่ดูแลเขาเนี่ยพอน้ำมันเยอะไปมันจะเน่าได้ครับ
ค่ะ อ๋อมันก็อาจจะเน่าได้
ต้องคอยถ้าเกิดต้องคอยดูแลอย่าให้ความชื้นมันสูงเกิน
โอเคเริ่มทำเลยดีกว่า
แล้วก็โเศษผักไปก่อนนะครับเศษอาหาร1ส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนครับลองดูแล้วก็ปุ๋ยคอกประมาณ1ใน3ครับอันนี้ไม่ต้องเยอะ
ค่ะ อืม
ครับ เข้าไปแหล่งจุลินทรีย์ก็พอครับพอผสมรวมกันหมักในกล่องได้ที่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยประมาณนี้ครับนี่คือใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อถ้าเดือนจากนี่เป็นอย่างนี้เลยเหรอคะเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
ว้าว
ครับ
ไม่เหลือผักเลยเหรอคะ
ก็หลักการย่อยเราต้องย่อยไม่ให้เหลือเศษผักเลยครับเพื่อว่าเป็นการย่อยสมบูรณ์ถ้าเกิดย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ยเราไปปลูกต่อมันจะทำให้ปลูกผักได้ไม่ดีครับ
อ๋อแล้วก็เอามาปลูกผักอย่างเงี้ยต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราต้องเอาตัวปุ๋ยเนี่ยมาปรุงดินให้มันดีก่อนพอปรุงดินเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเพาะกล้าในเพาะกล้าให้มันเพาะกล้าจากเมล็ดเนี้ยพอเสร็จปุ๊บอายุ7วันเราย้ายลงหลุมย้ายลงหลุมเสร็จแล้วอีกประมาณสัก14วันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แล้วย้ายลงแปลงย้ายลงแปลงประมาณ24วันได้ครับเราก็ต้องคอยดูแลเขาให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ดูแลเรื่องแมลงในพวกนี้โรคต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วปุ๋ยที่ทำจากเนี่ยเศษอาหารแบบเนี้ยมันมีความแตกต่างยังไงกับปุ๋ยปกติอะคะ
ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเนี่ยหนึ่งก็คือมันเป็นการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ให้มันตอบโจทย์นะครับอย่างที่สำคัญก็คือเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้เพราะว่าปุ๋ยเคมีต่างๆที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นการนำเข้าซึ่งราคามันจะผันผวนพอสมควรครับ
อืม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นขยะอยู่แล้วอะจริงๆเราต้องไปทิ้งแต่เราเอามาทำเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าเรื่องถ้าเรื่องการเจริญเติบโตมันก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับแต่ว่าการดูแลผักเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเราต้องคอยดูแลเขาอย่างเช่นการรดน้ำตอนเช้าสำคัญสุดตอนเที่ยงเป็นการลดเพื่อลดอุณหภูมิเขาส่วนตอนเย็นเนี่ยถ้าเราลดเพียงพอตอนเย็นไม่ต้องลดก็ได้ครับเพราะว่าพืชไม่ชอบน้ำเยอะตอนกลางคืนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม โอเคค่ะจริงๆทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับปุ๋ยค่ะ
ครับ จริงๆแล้วหลักๆก็คือเราต้องคอยดูแลเขาพอหมักเสร็จปุ๊บมันแฉะไปใช่ไหมพอมันแฉะไปเนี่ยแก้ปัญหาไม่ยากก็ใส่ตัวขุยมะพร้าวเสริมเข้าไป
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราหมักในถังเพิ่มตัวสัมผัสซับความชื้นพอความชื้นเหมาะสมเนี่ยมันก็จะหมักได้ภายใน30วันครับ
ก็เพิ่มเนื้อ ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเชฟตัวจริงค่ะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่แหวนแล้วก็ไฮค่ะเชฟดาเลียสค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะเอาเมนูผักจากสวนนี้นี่แหละค่ะ มาทำเป็นเมนูอาหาร พี่แหวนอยากจะสอนมุกทำอะไรคะ
วันนี้พอดีน้องมุกมาที่สวนนี้ใช่ไหมคะสวนเนี้ยเราจะมีพวกผักสลัดต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
เยอะเลย
สวยงามมากเลยเนาะพี่แหวนเนาะ
ใช่ค่ะ มัน famous มากเลยเป็น kale เป็น kale ที่เป็น superfood ใช่ค่ะ
ค่ะผักเคล
มี
Green oak, then we have green cos, red cos, chive flower, and dino kale.
ใช่วันนี้ก็เลยจะสอนน้องมุกทำเป็นเวียดนาม spring roll เป็น
อ๋อ
ใช่ healthy healthy
ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่าผักจากที่นี่เนี่ยดูดีสวยงามไร้ที่ติมากๆเลยเป็นไงบ้างคะถ้าแบบในฐานะเชฟเนี่ยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าแบบกลางเมืองเลยกลางใจเมืองจริง ๆ เลย แล้วก็แบบสามารถปลูกได้แบบสวยขนาดนี้ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยเนาะ โอ้เลิศค่ะโอเคแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะน้องมุกก็คืออันเนี้ยเราก็จะมีไส้อันนี้พี่แหวนเตรียมไว้ให้จะเป็นอันนี้เป็นหมูสับนะคะ
ค่ะ
ผสมกับเต้าหู้
อ๋อ
แล้วก็มีสีดำจะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ เป็นไส้ของมัน
อ่าค่ะ
แล้วก็แต่ว่าเนี้ยจะมี2ไส้ให้เลือกปูอัด
ปูอัด
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไชเท้าเป็นแครอทนะคะ แล้วก็เป็นแตงกวา
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ เราชุบน้ำนิดนึง
ค่ะ
ทิ้งไว้แป๊บนึง แล้วทีนี้น้องมุกเลือกผักที่น้องมุกชอบได้เลย เพราะว่าผักเวลาที่มันเก็บมาสดๆอะค่ะ มันยังไงมันก็รสชาติมันก็ดีอยู่แล้ว
อืม ผักสวยมากเลยเนาะ <laughs> ผักเนียนกว่าหน้าเราอีกอะ
ใช่ค่ะ สดมากเลย แล้วก็เราก็ใส่ไส้มันลงไปนะคะทีนี้
<laughs> ใส่ไส้
ใช่ ทีนี้เราก็จะเพิ่มสีสันมันนิดนึงด้วยแครอทกับไชเท้านะคะ
อืมค่ะ
ใช่ แล้วก็ใส่แตงกวานิดนึง เพิ่มสีเขียวมานิดนึง
ว้าว
นี่
ถ้ามุกม้วนเองไม่น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ นั่นค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่แหวนจะมีน้ำจิ้มนิดนึง
นี่นะคะ ว้าวชิมเลย
ชิมได้เลยค่ะ
เย่
จริงๆ
ชนเย่ อื้อหือ อร่อยมาก
เป็นไงบ้างคะ อันนี้ต้องยกผลประโยชน์ให้ผัก วันนี้เขาเป็นพระเอกจริงๆ
ชูโรงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือผักมันแบบว่ากรอบแล้วมันก็ หอมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
ชอบมากเลยพี่หนูคะอยากให้พี่หนูแนะนำหน่อยว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นเลยอ่ะ beginner จริงๆที่อยากจะเริ่มปลูกผักแบบพี่หนูเนี่ยทำยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็เริ่มต้นแยกขยะเศษอาหารจากที่บ้านก่อน
อืม อืมค่ะ
แยกใส่กล่องเนาะอย่างที่พี่โจ๊กบอกเมื่อกี้ก็คือว่ามีกระบวนการเอาเศษอาหารเอาปุ๋ยคอกแล้วก็ขุยมะพร้าวหรือเศษใบไม้แห้งมารวมๆก็หมักทิ้งไว้แล้วก็คอยหมั่นคน
ค่ะ
เช้าขึ้นมาก็หมั่นคนแบบออกกำลังกายไปด้วยนะ
ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ
แล้วเสร็จแล้วสัก30 วันหรือว่าแล้วแต่มันจะกลายเป็นเปลี่ยนสีเป็นน้ำตาลแล้วก็มาปรุงกับดินที่บ้านเนาะแล้วก็ปลูกผักในเลือกในสิ่งที่เราอยากกิน
ค่ะ
เช่นอยากปลูกสลัดก็เลือกเมล็ดสลัดระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็เพาะเมล็ดไปด้วยเพราะว่าเขาต้องใช้เวลา15 วันคือเริ่มต้นอย่าเริ่มต้นด้วยว่า จะทำได้แล้วมือดินมือร้อน
อยู่ที่ใจไง ก็ให้เริ่มที่ใจของเรา
ไม่มีค่ะถ้าเราปรุงปุ๋ยดีนะเศษอาหารที่เราทำอ่ะเราได้ปุ๋ยที่ดีนะแล้วมาปรุงดินนะปลูกอะไรก็ขึ้นมือร้อนมือเย็นไม่เกี่ยงละได้หมดเลยค่ะเชียร์เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยที่อยากจะเริ่มวันนี้เลยค่ะไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวก็สนุกเอง
ได้เลยค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนูมากๆเลยนะคะพี่หนูบอกมือบ๊ายบายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนจากที่มองว่า climate change มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวใช่ไหมแต่ว่าพอมาเห็นฟาร์มบนดาดฟ้าเนี่ยทำให้รู้เลยว่าแค่การจัดการเศษอาหารให้ดีขึ้นการเลือกปลูกผักกินเองใกล้บ้านนะคะหรือว่าการใส่ใจที่มาของผักที่เราทานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ช่วยโลกร้อนด้วยค่ะ มุกอยากชวนทุกคนนะคะมาลองมองหาพื้นที่ว่างรอบตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่นะคะระเบียงมุมห้องก็เริ่มปลูกผักกันได้ง่ายๆเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้ลดขยะเพิ่มพื้นที่สีเขียวทานผักสดคุณภาพเหมือนที่นี่เลยค่ะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะเป็นเรื่องของเราทุกคนค่ะแล้วก็มือของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับโลกใบนี้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะที่สนับสนุนชวนให้เรามาทำกิจกรรมดีๆรักโลกแบบนี้กันค่ะใครอยากได้สาระความรู้แบบนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ทางสื่อออนไลน์ของกรมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย